ถามใจตัวเองว่าเรานี่สู้สุดตัวหรือยัง ถ้ายังไม่เต็มกำลังบอกตัวเองว่าไม่ถอยสองมือสองเท้าเรา ยังมี แล้วเอาชนะ
เวฟนะคะ เวฟสายอึด นะคะเวฟสายอึดนะคะ ดูหน้าตานี่เจ้าเวฟวันนี้นะคะ ป้ากับลุงไปซื้อ ต้นฝรั่งกิมจู นี่ต้นแรกนะคะต้นแรก ต้นนี้ มาดูซิว่า เวฟของป้าใส่ต้นฝรั่งได้กี่ต้นนะคะ นี่อันนี้นี่คือต้นแรกนะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็นี่เลยตรงด้านหลังป้านี่ใส่สองต้นนะคะหนึ่งสองนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี่เลยด้านข้างลุงเขาออกแบบมา จริงๆแล้วมันเป็นที่วาง กระเป๋าข้างกระเป๋าใบนี้ค่ะวางข้างแต่ทีนี้ป้าเอากระเป๋าออกแล้วก็ ใส่ฝรั่งได้อีกสองต้นนะคะ แล้วก็มาดูอีกด้านหนึ่ง ก็เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็จะใส่กระเป๋าข้างเหมือนกันนะคะ เอากระเป๋าข้างออกใส่ได้อีกสองต้น แล้วก็นี่ได้ฝรั่งมาด้วย <laughs> ฝรั่งมาด้วยสองลูกนะคะ แล้วก็มีในกล่องนี้ก็จะมี ผักสวนครัวนะคะ ก็ป้าซื้อ ก้าของมะละกอ ฮอลแลนด์นะคะกินสุกอร่อย ซื้อมาสองต้นนะคะ แล้วก็ซื้อดอกแครจะมาปลูกไว้ริมรั้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปถึงบ้านก็น่าจะพักต้นไม้สักนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นป้าก็จะเริ่มขุดหลุม ปลูกนะคะ นี่เลย ต้องขอบคุณนะคะเวฟสายทำมาหากินนะคะ นี่รถคู่ใจของป้ากับลุงเลย ก็จะแต่ง มีตะกร้าตรงนี้ เอาไว้ใส่นมใส่ของกินใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีตะกร้าหน้าก็จะอย่างนี้ ก็จะ คนแก่ขับเนาะทุกอย่างก็จะเป็นอรรถประโยชน์นะคะ